ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีครับ
คือแต่งตัวรอแท้มื้อนี้
รอ
อ๋อรอไว้เฮ็ดหยัง
หาลูกสาว
เบ้อผู้สาวมาใหม่ซะบ่
มาใหม่แล้ว
จักคน จักคน
หลายคนอยู่
เบ้อ คิดว่าแต่งตัวท่าเขาแล้วเขาสิเล่นนำบ่ล่ะเล่นเป็นบ่ล่ะ
มันเป็นอยู่
ถ้าเขาถามว่ามักอ้ายบ่ซี้น่ะ โอ้มักอันมักข้อยบ่จั่งซี้น่ะเจ้าสิว่าจั่งใด
มักข่อยบ่
เออต้องถามว่าผู้สาวมักอ้ายบ่
ผู้สาวมักอ้ายบ่
มักกะดออ้ายก็มี
มักกะรออ้ายก็มี
มักสลีอ้ายก็ปลูก
ตักกะดีก็อ้ายก็ปลุก
อยากได้ลูกนอนนำไผ
ตักลูกน้องกักอ้ายเด้อ
เบ้อ อยากได้ลูกนอนนำอ้ายเด้อว่าติเพิ่นน่ะมื้อนี้ก็เว้าเก่งแท้ว่ะ ชีวิตนี่สุดยอดเลยนะ เอาถ้าเขาตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเดินทางมาแล้วทุกคน นี่ก็แต่งหน้าท่านะคะ ชีวิตคนเฮามันบ่ฮอด100ปีดอกเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดให้มีความสุขก็เฮ็ดไป ถ้าผู้ใดบ่ถูกใจบ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อจ้า
แม่น
อุตส่าห์ฟังแด่อุตส่าห์เบิ่งแด่จ้าแล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม
เบิ่งแหน่เด้ อ คลิปน่ะ
ขอบคุณที่ติดตามมาทุกคลิปแล้วก็ตั้งแต่ตลอดมา
คลิป
แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคน FC เก่า FC ใหม่นะจ๊ะ
ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่เด้อ
ตอนนี้เขาก็ลุ้นหาน้องดาวอยู่
หานอนดาวยุ่น
คนอื่นมาก็บ่สำคัญแม่นบ่
แม่น
ถอน้องดาวผู้เดียว
แม่น
เบ้อ สุดยอดเลยน่ะ คิดว่าเขาสิมาหาเจ้าของบ่ล่ะ
มาตัว
มาติ
เด็กของผมมาอย่างนี้
เบ้อ เบิ่งทรงผมเพิ่นนะจ๊ะทุกคน ข้างล่างนี่จะเป็นแบบฮิปฮอปนะคะ ข้างบนเนี่ยไอ้หยังน่ะ คือหยัง
ตัดรูปดาว
เออลูกดาวเอาไปหยังคือตักลูกดาวไป ฮะ
ดาวที่มาเนาะ
เบ้ย
<laughs>
เฮ็ดไปบนหัวถาเพิ่น หมายความว่า น้องดาวนี่ที่อยากจองเลยว่ะ ฮะ
จองจัง
เบ้อ
<laughs>
ถ้าน้องดาวมานี่ คือบอกให้น้องดาวเบิ่งบนหัวเลยว่าติ
มันยังหา
เบ้ยสุดยอดเลยอะ ถ้าเกิดว่าเขามานี่นะจะบอกว่า เฮ็ดหยังต้อนรับเพิ่น เฮ็ดหยังต้อนรับน้องดาว
เด็กน่ากินแล้ว
เบ้อ๋อเฮ็ดแนวกิน นึกว่า ไปฟักลาบหมูลาบอิหยังให้เพิ่นกินบ่แม่นหวะ
<laughs>
ฮะ
ฮะดับหมูดับ เด็กนี่ละ
อ้าวถ้าน้องเดือนมาพร้อมกันเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ ฮะ เดือนก็มาเฮ็ดจั่งใด
เด็กคือกันละ
เออเฮ็ดกับข้าวให้กินนำกันติ ให้อยู่นำกัน ห้องนั้นน่ะสิให้ไผนอนเด้ ฮะ
ฮะ
ให้ผู้ใดนอนในห้องนั้นน่ะ ให้ผู้ใดนอนเด้
หลายคนอยู่
เพิ่นจัดห้องไว้อย่างงามเลยนะจ๊ะทุกคน จัดห้องไว้เผื่อไว้ ผู้ใดเข้าไปนอนก็ได้หมด เข้าไปแล้วสิเฮ็ดอันห้องก็มีกุญแจแล้ว สิล็อกบ่ล่ะ
ล็อก
บ่ล็อก บ่ให้เขาเข้าหรือบ่ให้เขาออก
บ่ให้ออก
เว้อ อันตรายอยู่เด้อจ้ะทุกคน บ่ให้ออกว่าซั่น ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน
ฝากติดตามด้วยเด้อครับ
ตอนนี้เฮานั่งถ่าผู้สาวก่อน
นั่งถ่าผู้สาวอยู่
ตอนนี้เพิ่นฮอดอันหน้าวัดแล้ว เพิ่นว่ามาโทรเมื่อกี้ เดี๋ยวฮอดหน้าวัด เอาถ่าก่อนเด้อจ้ะ ถ้าเพิ่นมาแล้วก็แล่นไปเด้อ มาแล้วหวา คนงามว่าสิเด้อ เว้าเป็นบ่ล่ะ สิพาเว้า
บ่เป็น
เออ ต้องให้มันได้นะวันนี้นะ นะจ๊ะทุกคน ถ่าเบิ่งผู้สาวใหม่ของเพิ่นสองคนนะจ๊ะ นี่เพิ่นมาแล้ว น้องบีสองนะคะทุกคน หน้าเหมือนน้องบีไหม เอาถามคนแรกก่อน คนแรก ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อหยัง
ชื่อนาค่ะ
น้องนา คนที่สองน้องบีสองนะคะทุกคน เหมือนบีมาก นี่ กินแม่ กินข้าวแล้วเราก็พาผู้ การรอคอยก็มาฮอดแล้วแม่นบ่ กินซะ เดี๋ยวจะพาอันผู้สาวไปวัดมาเนี่ย ไหว้พระ เบิ่งผู้สาวดู ผู้บักใหญ่ๆ ไหวอยู่หวะใหญ่ปะเนี่ย
ไหวอยู่
เด้ บู สู้ตายเด้อหวะ นี่ความเพิ่นเขินเนี่ย เพิ่นกินข้าวสองรอบ ความจริงเนี่ยเพิ่นหัวก็กินแล้วเมื่อกี้เนี่ย ย้านเขาเสียใจวะ
แม่น
กินอยู่ข้างๆ เขา เขาจะบ่ดึกศอกใส่แข้วจะบ่เนี่ย <laughs> อันนี้น้องบีสองนะคะทุกคน หน้าเหมือนน้องบีมาก เดี๋ยวบีตัวจริงก็จะมาอยู่
ชื่อฝน ชื่อฝน
โอ้ย ชื่อนี่บ่เอาหรอก มันจะคือเจ้าของหมด เปลี่ยนชื่อ นั่นพระเอกก็มา สวัสดีครับ หิวข้าวแฮงหวะ
บ่ครับ เซเว่นครับ
เด้ อ๋อ บ่ได้หิวหรอก แต่สิจกตาคนอยู่แม่นบ่
ครับ
มื้อนี้สิมาบทเป็นพระเอกหวะ
ครับผม
เด้ กูเป็นอันนั้นแล้วลูกพี่ทางนี้ ลูกพี่เนี่ย เอ้ย แต่ผู้ใดเป็นน้องวะ ทางเพิ่นเป็นน้องเนาะ แม่นบ่
28
วันนี้ 30 กว่า โอ้ย นั่นก็ เอาลูกพี่อยู่นี่ซะซะนะ ต้องฮ้องลูกพี่ได้เนี่ย มากินไข่ก็เป็นเนาะ ให้กินแต่หัวอาหาร มื้อนี้กินไข่เว้ย เออ ถามผู้สาวดู กินข้าวอิ่มๆ เด้อ
กินข้าวอิ่มๆ เด้อ
เออ จะได้แสดงนำมัน จะได้มีแฮง มีแฮงด่า มีแฮงถีบอ่ะ
ไม่ถีบอ่ะ
โอ้ย อย่าถีบท้อเลย ต้องถีบแล้วดีดแป๊บเดียวก็บุนละ กายให้หน้าบุนละ
บ่ได้ถีบดอก สะกิดเอาซื่อ
เออ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคน ให้สาวๆ กินข้าวก่อน